รถ Mazda New f a m i l i a ีนะครับหลังติดตั้งระบบแอร์ใหม่คันนี้เราเลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับติดเครื่องเดินเบาเทสการทำงานเป็นน้ำยาแอร์มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับถือว่าใช้ดีครับถูกใจ เลยใช้มาเรื่อยๆครับเดินเบาในรถตอนนี้4.1องศานะครับความเย็นลงมาเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิรอบๆตอนนี้ก็ประมาณ30 3 34รอบๆตัวรถตอนนี้นะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ประมาณ180พัดลมที่ติดตั้งยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าความร้อนระบบแอร์ยังไม่ถึงจุดที่จะสั่งพัดลม ชุดบุเล่สองตัวนะครับควบคุมคมแอแมรแล้วก็สั่งงานพัดลมไฟฟ้าเปลี่ยนสายพานใหม่ทั้งสองเส้นนะครับทั้งไดาชาร์จและแอร์ปีปั๊มทำง,งานได้ดีครับคอแมหนึ่งสามสีเนะครับสายน้ำยา คันนี้เลือกใช้ของ b i s t o น R134A ทุกเซ้นนะครับคันนี้ใช้ท่อน้ำยาหมดเลยไม่ได้ใช้แป๊บทำหัวเติมน้ำยา R134A ให้นะครับเป็นแบบ Copper ปปน้ำยาเต็มระบบนะครับ ควบคุมสวิตช์เพเชอร์สั่งงานพัดลมแล้วก็สั่งคอแมแอร์ด้วยเก็บข้อเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะประกอบฝากระโปรงลองเทสกันตอนกลางวันเสียงเครื่องยนต์ทำงานปกตินะฮะปรับเซ็ตค่าต่างๆให้เรียบร้อย หัวเติมมาสิก็มีนะฮะแต่เราเลือกทำหัวเติมแบบ Copper R 1 3 C A ให้นะฮะทิโกดคอมก็มีนะมีหัวเติมลวญยาให้นะแต่ทำให้มาตรฐานได้เลยนะครับแห้มกระจกไว้นะฮะดูว่าภายในนี้ลมแรงเลยนะ ไฟตาแมวนะครับสวิตช์แอร์พร้อมกรอบสวิตชใหม่นะครับพร้อมกรอบสวิตชใหม่เรียบร้อยเสียงพัดลมทำงานเงียบนะครับปกติพันกาวขี้หมาเรียบร้อยนะครับวิทยุ ต่อให้เรียบร้อยนะของเดิมมาไม่ทำงานแอร์เย็นเพลงเพาะนะครับจุดบุหรีก็เข้าระบบให้เรียบร้อยนะฮะเผื่อจะชาร์จแบบติดกล้องหน้านะครับคันโตโยต้าวิทก็เร่งงานให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูคันโตโยต้าวิทกันก่อนนะครับ ิดกระจกนะฮะความเย็นลงมาที่สามจุดแปดนะฮะกำลังลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆเมื่อกี้เปิดกระจกไว้ความเย็นทําได้ดีครับลบสองมองศานะครับลบสอลงมาเรื่อยๆนะครับความเย็นลบสอนะครับ หรือว่าระบบแอร์ทำงานได้ดีครับพรุ่งนี้เตรียมประกอบนะฮะแล้วก็จะได้เทสการทำงานตอนกลางวัน